มาดูเรื่องของโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐก็ลงพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะสังเกตการลงทะเบียนโครงการช่วยเหลือชาวนาที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็จากการตรวจสอบก็ไม่พบการทุจริตหรือว่าการสวมสิทธิ์เพื่อที่จะมารับเงินโดยเตรียมที่จะนำไปเป็นต้นแบบการป้องกันการทุจริตในทุกพื้นที่ด้วยค่ะโดยนายประยงปริยาจิตนะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินของชาวนาในพื้นที่อำเภอบางปะอินนะคะแล้วก็สังเกตการขั้นตอนการลงทะเบียนของชาวนาที่อำเภอบางปะอินด้วยแล้วก็ประชุมหาแนวทางในการป้องกันการทุจริตโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท โดยเลขาธิการปปท.ค่ะก็บอกว่าชาวนาที่อำเภอบางปะอินที่ลงทะเบียนไว้เพื่อรับเงินช่วยเหลือของรัฐบาลเจ้าหน้าที่นั้นก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมอบให้กับธกส.หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรภายในวันที่ 10 เดือนนี้แหละค่ะก่อนที่จะจ่ายเงินให้ไปตามระบบซึ่งจากการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะคะก็พบว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสตามกระบวนการและก็ระเบียบที่กำหนดเอาไว้มีพี่น้องเกษตรกรลงลายมือยืนยันข้อมูลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่พบว่ามีการสวมสิทธิ์หรือว่ามีการทุจริตแต่อย่างใดซึ่งปปท.ก็จะนำรูปแบบนี้แล้วก็กระบวนการทั้งหมดนี้แหละค่ะไปเป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่นๆนำไปปฏิบัติต่อไปค่ะ